มีการปลดล็อกท้องถิ่นจังหวัดที่ก้าวหน้า ต่อไปนี้ คนปัตตานีคนยะลาคนนราธิวาสเลือกนายกจังหวัดของตัวเอง ภาษีที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นนี้ใช้ที่นี่ไม่จำเป็นที่ต้องให้กรุงเทพมหานครเก็บอีกต่อไป ปัญหาลมหายใจที่เกิดขึ้นน้ำที่เรากินฟุตบาทที่เราเดิน แก้ด้วยคนในพื้นที่
ความไม่ลงรอยกันระหว่างปาตานี
อืม
นะหัวเมืองปาตานีเนี่ยหัวเมืองแขกเนี่ยนะกับกรุงเทพก็มีมาโดยตลอด
อืม อืม
แต่ขอให้มีให้ท้องถิ่นเนี่ยสามารถจัดการตนเองได้ระดับหนึ่งเลือกหัวหน้าเลือกผู้ปกครองเองที่จะปกครองแถวนี้จัดเก็บภาษี
อืม
การ พูดใช้ภาษามลายูในการเรียนการสอนนู่นนี่นั่นที่ไกลกว่านั้นก็คือก็ต้องแยกตัวเป็นเอกราช
อืม
ก็ต้องแยกตัวเป็นเอกราชเป็นรัฐสมัยใหม่อีกแบบนึง
อืมอืม อืม
ซึ่งเป็นคนละเวอร์ชั่นกับแบบสุลต่านในอดีตละ
อืม อ่าอ่า
แต่นี่คือความปรารถนาทางการเมืองใหม่ที่เห็นว่าการต่อรองกับกรุงเทพไม่ไหวละก็คิดว่าสำหรับพวกเขาก็คิดว่าการปลดปล่อยตัวเองเป็นเอกราชก็ก็เป็นทางเลือกที่สำคัญเราเลยมีขบวนการแบ่งแยกดินแดนมีสิทธิเสรีภาพในการที่จะกำหนดชะตากรรมของตนเอง
อืม อืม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 
ได้แค่ไหนคุณที่ที่เรากำลังเผชิญอยู่เป็นเป็นการรบแบบกองโจรรบแบบกองโจรคือหมายความว่ามึงมาฆ่ามุดมึงหยุดกูแย่อะไรเงี้ยนะคือเราจะ
อืม
จะเจอหน้าตาของศัตรูไม่ได้แบบเห็นชัดๆมันไม่ได้เป็นกองกำลังประจำการที่ต่างฝ่ายต่างมีกองกำลังขนาดใหญ่ไม่การสู้ของคนที่มีกำลังน้อยกว่าต้องใช้กลยุทธ์
อืม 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 อืม
นะฮะและใช้ฐานของประชาชนในการสนับสนุน
อืม อืม
เรียกร้องต่อองค์การสหประชาชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังนี้ หนึ่งขอเรียกร้องให้องค์การสหประชาชาติเพิ่มบทบาทในการเจรจาความขัดแย้งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือปัตตานี ระหว่างรัฐบาลไทยกับกลุ่มเห็นต่างกับรัฐ
บอกว่า สัญชาติไทยเชื้อชาติไทย เหมือนกันไหมครับ มีใครไปเขียนในเอกสารเหล่านี้แล้วกรอกว่าสัญชาติไทยเชื้อชาติมาลายูมีไหมครับ ทำไมอ่ะทำไมต้องอับอาย ทำไมต้องอับอายในความเป็นมาลายูทำไมต้องอับอายในความเป็นเจ๊กอ่ะ ทำไม เคยคิดไหม เคยคิดไหมครับ เหตุผลง่ายๆครับเพราะมันไม่มั่นคง เพราะเรากลัวว่าเราจะถูกเลือกปฏิบัติใช่ไหมครับเพราะเรากลัวว่าถ้าเรากรอกว่าเป็นมาลายูแล้ว เรากลัวว่าเราอาจจะไม่ได้งาน อาจจะไม่ได้รับราชการถ้าเรากรอกว่าเราเป็นจีนเป็นเจ๊กแล้วเราอาจจะไม่ได้เข้าโรงเรียนใช่ไหมครับ ทุกท่านครับ มันจึงนำมาสู่คำถามที่ว่า คนไทยหน้าตาเป็นยังไง ใครคือคนไทย ผมลองย้อนนึกดูครับ ลองขึ้นไปตั้งแต่ตอนบนของประเทศไทยไปอยู่สุดเหนือของประเทศไทยไปดูเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอน ไปดูตามตะเข็บชายแดนฝั่งตะวันตกเขียนกรอกว่า สัญชาติไทย